เราทำแฟ้มโรงเรียนเทศบาลสี่ทุกคนมีแฟ้ม สิบสาม ตัวชี้วัด แต่ตอนนี้ปรับเป็น สิบห้า ตัวชี้วัดนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดมันก็น่าจะมีปลีกย่อยเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราค่อย พอก็ยังยังไม่ชัดว่ามันต่างกับของเก่าตรงไหน แต่เทียบเคียงแล้วมันก็ใกล้เคียงกันจาก สิบสาม ตัวชี้วัด ตอนนี้เป็น สิบห้า ตัวชี้วัดแล้วนะคะ ซึ่งในหน้าสองเนี่ย พอพูดถึงในการ เอ่อ การเขียนนะมันก็จะเป็นเรื่องการจัดทำข้อตกลงในเรื่องภาระงาน การกำหนดการสอน การส่งเสริมก็อย่างที่ผอ.พูดไปแล้ว คือในเรื่องของ การจัดทำแผน การมีส่วนร่วมในกระบวน พี แอล ซี กี่ชั่วโมงนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เวลาเราเขียนข้อตกลงเราก็เขียน ในทางที่เราทำได้ อย่าเขียนให้แบบ สูงเพื่อจะอยากได้คะแนนสูงๆอะไรอย่างเงี้ย สมมติเราบอกว่าเราจะ พี แอล ซี ยี่สิบ ชั่วโมง เราคิดว่าเราทำได้ไหม ถ้าเราคุยกันแล้วในกลุ่มเราปฐมวัย เออสักปีการศึกษาละ สิบห้า ชั่วโมงหรือ สิบ ชั่วโมงอะไรเงี้ย เราก็เขียนให้อยู่ใน
อ่าสวัสดีครับ
แนวทางที่เป็นไปได้นะคะ ซึ่งข้อตกลงตรงนี้ต้องเขียนจากบริบท แล้วก็แนวทางที่เราสามารถทำได้นะคะ และส่วนด้านที่สามน่ะก็คือ ในเรื่องของ การพัฒนาตนเองนะคะ แล้วก็ พัฒนาวิชาชีพ มันก็ส่งผลไปถึงในเรื่องของพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาตัวเอง การฝึกอบรม หรือการมีงานพิเศษ การช่วยงาน การทำโครงการนะคะ เกี่ยวได้หมด นะคะ หรือ เอ่อจุดเน้นทั้งหลายอย่างช่วงโควิด ที่ผ่านมาจุดเน้นเป็นเรื่องสอนโควิดสอนออนไลน์ เราก็ต้องทำตรงนั้นด้วยนะคะ จุดเน้นในเรื่องของรักชาติ ศาสนามหากษัตริย์ จุดเน้นในเรื่องของประวัติศาสตร์ เราบูรณาการยังไง จุดเน้นในเรื่อง เอ่อโรงเรียนเราเป็น Eco School เราจะทำยังไง เราสอดแทรกตรงไหน เราสามารถใส่ไปในข้อตกลงได้นะคะ หรือเราจุดเน้นในเรื่อง เอ่อโรงเรียนเราในเรื่องของรักธรรม ก็คือเรื่องของวิถีธรรม การสวดมนต์ การวัฒนธรรมได้อีกนะคะ ก็เขียนไปตามนั้นนะคะ ข้อตกลงในส่วนที่หนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะ ในส่วนข้อตกลงในส่วนที่สองเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องมาตกลงกันในเรื่องหนึ่ง มี มีสามด้านเช่นกันค่ะ ความรู้แล้วก็ทักษะ ทีนี้แหละ ครูท่านใดมีความรู้ความสามารถอะไร ครูคอมพิวเตอร์ ออกแบบอะไร คุณครูคณิตศาสตร์ มีทักษะด้าน ไหนแล้วจะส่งเสริมให้เด็กเป็นยังไง ตรงเนี้ยเรามาเขียนเขียนเป็นตัวเรานะคะ เจตคติ ด้านที่สองเป็นด้านเจตคติ ด้านความคิด อันเนี้ยพอเปรียบเสมือนว่าเราจะมีวิสัยทัศน์ เราจะทำยังไงให้เด็ก พัฒนายังไง เราก็มาใส่ตรงนี้เป็นข้อตกลงกับผอ กับผอโรงเรียนนะคะ ซึ่งผอโรงเรียนก็จะมีอีกสองท่านมาประกบเป็นผู้ประเมินภายนอก เดี๋ยวจะพูดภายหลังว่าผู้ประเมินภายนอกจะมาดูเราได้ยังไงนะคะ และส่วนที่สามก็คือ พฤติกรรมหรือคุณลักษณะก็คือสมรรถนะของตัวเรานั่นเองนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยก็คือคุณครูสามารถเขียนตัวตนของคุณครูที่คุณครูสามารถทำได้ทั้งสามด้านคือความรู้ทักษะในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่สองก็ในเรื่องเจตคติความคิด และในข้อที่สามคือพฤติกรรมหรือคุณลักษณะ ของคุณครูนะคะ ก็คือสมรรถนะของคุณครูนั่นเองนะคะ ก็ ในเอกสารหน้าที่สามเนี่ย ก็จะเป็น เป็นตามที่กทกำหนด สิบห้า ตัวชี้วัดเมื่อกี้ผอ.พูดไปแล้วนะคะ